อำเภอบ่อพลอยอ่วมเจอสภาพอากาศแปรปรวนทำฝนตกหนักน้ำป่าไหลท่วม2ตำบล6หมู่บ้านกระทรวงมหาดไทย 3 ผู้ว่าราชการจังหวัดห่วงใยสั่งปภ.ร่วมนายอำเภอเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยนำถุงยังชีพลุยน้ำไหลเชี่ยวมิดเอวเข้าไปแจกชาวบ้าน วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสภาพอากาศแปรปรวนทำให้ในหลายพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีมีฝนตกมาตลอด 2 วันแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยน้ำป่าได้ไหลหลากลงจากภูเขาเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรไร่อ้อย และบ้านเรือนประชาชนในตำบลช่องด่านตำบลหลุมรังเบื้องต้นมีจำนวน 6 หมู่บ้านโดยระดับน้ำบางแห่งระดับน้ำสูงเกิน 1 เมตรไหลเข้าซอกคอสะพานในหมู่บ้านเป็นหลุมลึกโดยเฉพาะไร่อ้อยใกล้จะตัดได้แต่เมื่อถูกน้ำพัดล้มเสียหายเป็นจำนวนมากซึ่งน้ำป่าได้ไหลหลากเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา นายชวโรจน์มากแก้ว นายอำเภอบ่อพลอยได้รุดลงตรวจสอบและช่วยเหลือเบื้องต้นแล้วรายงานไปยังนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดทราบ และผู้ว่าราชการจังหวัดได้ส่งหนังสือด่วนที่สุดไปยังทุกอำเภอในปกครององค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งให้ตรวจสอบดูแลพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีหากประสบอุทกภัยจากน้ำท่วมพร้อมฝากเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ขนย้ายสิ่งของสัตว์เลี้ยงไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย และเฝ้าติดตามสถานการณ์ในระยะนี้ล่าสุดนายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ห่วงใยประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบ่อพลอยได้สั่งให้ทางป้องกันภัยจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมนำถุงยังชีพเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาบ้านถูกน้ำท่วมเร่งด่วนโดยได้ประสานกับนายชวโรจน์มากแก้ว นายอำเภอบ่อพลอยพร้อมจัดเจ้าหน้าที่อส.และสื่อมวลชนเดินเท้าลุยน้ำที่สูงระดับหน้าอกเข้าไปมีระยะทางเกือบ1 กิโลเมตร รวมทั้งน้ำที่ไหลเชี่ยวเพื่อนำถุงยังชีพเข้าไปส่งมอบให้กับประชาชนที่ไม่สามารถออกมาสู่โลกภายนอกได้มีอาหารยังชีพ และคาดว่าสถานการณ์น่าจะเข้าสู่ปกติหากไม่มีฝนตกลงหนักอีกแต่ยังเฝ้าติดตามสถานการณ์เนื่องจากในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาไม่ขาดสาย ซึ่งทางกรมอุตุได้แจ้งว่าสถานการณ์ฝนจะตกตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นี้โอกาสนี้นายชวโรจน์มากแก้ว นายอำเภอบ่อพลอยกล่าวว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวน โดยอำเภอบ่อพลอยประสบปัญหาฝนตกหนักเมื่อ 31 ตุลาคม 2568 ปริมาณน้ำบนภูเขาได้สะสมน้ำแล้วไหลบ่าลงมาท่วมพืชไร่ทางการเกษตร และบ้านเรือนประชาชนฟาร์มปศุสัตว์ซึ่งอยู่ระหว่างการช่วยเหลือรวมถึงสำรวจความเสียหายอยู่ โดยนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มีหนังสือแจ้งเตือนไปยังทุกอำเภอในปกครองให้แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำฝนในระยะนี้ไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 และวันนี้ เลขานุการรัฐมนตรีนายศักดาวิเชียรศิลป์ได้สั่งการให้ทางป้องกันภัยจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ ช่วยเหลือประชาชนเป็นการเร่งด่วน โดยฝากความห่วงใยกับประชาชนในครั้งนี้ด้วย ส่วนนายชำนาญแตงจุดป้องกันภัยจังหวัดกาญจนบุรีได้นำถุงยังชีพลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้กล่าวว่า จากสถานการณ์ฝนที่ตกในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในหลายอำเภอไม่หนักคงมีเพียงอำเภอบ่อพลอยเท่านั้นที่เกิดน้ำป่าไหลบ่าท่วมในหลายหมู่บ้านประชาชน ไม่สามารถออกมาสู่โลกภายนอกได้ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายศักดา วิเชียรศิลป์ได้สั่งการให้ทางปภ.จังหวัดกาญจนบุรีนำถุงยังชีพลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้นเร่งด่วน โดยมีทางนายชวโรจน์มากแก้ว นายอำเภอบ่อพลอย ร่วมเดินทางนำถุงยังชีพเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ไม่สามารถออกมาภายนอกได้ และคาดว่าอีก 2-3 วันสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลง